สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาเอามาเดินออกกำลังกาย กำลังกายใน ในนี้มันเป็นสถานที่ มหาลัยนะ มหาลัย เทคนิคระนองสาอยากให้ดูต้นไม้นี้ ผีเสื้อเยอะมากเลยเมื่อกี้สาถ่ายไว้ค่ะ แต่นี่มันไม่ค่อยมีนะ ผีเสื้อเยอะ เดินมาออกกำลังกายด้วยกันจ้า ในมหาลัยนี้ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเยอะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก คนเข้ามาไม่เยอะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นสบาย ให้ดูธรรมชาติ เขียวๆ จะได้เพลิดเพลิน นะ ดูแต่ไอ้โน้นไอ้นี้ดูธรรมชาติเขียวๆบ้าง สนามฟุตบอลของมหาลัย เดี๋ยวจะให้ไปดูต้นให้ดูต้นก้ามปูยักษ์ใหญ่มาก เห็นโคนไวๆนะต้นก้ามปู ก้ามปูต้นใหญ่ๆนั่น ใหญ่มาก มีเยอะก็มีหลายต้นใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ ต้นก้ามปู ร้อยปีได้นะ ตั้งแต่สมัยมหาลัยเปิดใหม่แล้วมั้ง ใหญ่มาก เห็นมีหลายต้นมีหลายต้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆทั้งนั้น เห็นไหม ไอ้นั่นสนามตะกร้อ ชาวบ้านเขามาเล่นไง แต่ส่วนมากก็จะเป็น เป็น พวกทำงานนะ เย็นๆว่างเลิกงานเขาก็เข้ามา ให้ดูตอนซุ้ม ซุ้มก้ามปู นั่นแหละมันจะเป็นซุ้มเลยจ้ะ เป็นซุ้ม สบายเนาะ เย็นสบาย แต่ยุง ยุงเยอะ ยุงเยอะ <laughs> ยุงเยอะจ้ะ ไอ้นั้นต้นไทรใหญ่หรือเปล่า ไอ้ฝั่งนู้นกำแพงใช่ไหม กำแพงฝั่งนู้น เป็นตชดสาเคยอยู่จ้ะ ฝั่งนู้นนะ กำแพงฝั่งนู้น เป็น ตำรวจตระเวนชายแดน บ้านเก่าของสาเองเลยค่ะ เคยอยู่ในนี้ สิบห้าปีค่ะ ธรรมชาติเขียวๆงี้สาชอบ ชอบ ชอบเลยแหละ สบายเนาะ อืม ให้เห็นหน้า <laughs> คนออกกำลังกายบ้างนะ ให้ดูธรรมชาติ ธรรมชาติ ข้างหลังนะที่เราผ่านมาเมื่อกี้ มันเป็น เขาเรียกอุโมงค์ต้นก้ามปูจ้ะ ต้นใหญ่ๆมาก ต้นใหญ่ๆมาก ก็สบาย ร่มรื่นสบาย สบาย สบาย เดินออกกำลังกายกันต่อนะคะ ไปกล้องหน้านะคะ รอบนี้ที่สาเดินเนี่ยรอบหนึ่งหนึ่งกิโลจ้ะ รอบละหนึ่งกิโลได้กี่รอบแล้วเนาะ สามสี่รอบเลยจ้ะ ได้ประมาณห้าโล ในนี้เขาเขียนไว้น่าสนใจ ซุ้ม ซุ้มสวยๆให้นักศึกษาพวกเด็กๆกันเนาะก็ถ่ายรูปเช็ค ไอ้นู้นกัน โกมาชม เขาเขียนว่าโกมาซม <laughs> สะอูม สะอูมไม่รู้ไปไหนอะโกมาซมเขาเขียนว่าโกมาซมนะ โกมาซม ให้ดูบรรยากาศเขียวๆบ้าง ต้น นี่ต้นอะไรเขาเรียก ต้นอะไรนะ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆให้สาอาหารใต้ด้วยนะคะ ฝากธรรมชาติสวยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ